ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกๆท่าน วันนี้ เราได้เดินทางมาถึงที่กรุง ริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล ขณะนี้เราอยู่ที่บนยอดเขา ที่เป็นจุดชมวิวของเมืองริโอเดจาเนโร มองไปข้างล่าง ผ่าน ต้นไม้ไผ่ คณะเราได้เดินผ่านมาทางนี้แล้วก็มาถึงที่นี่ มองไปทางทิศนู้นเราก็จะเห็น สนามบิน และ เยื้องออกไปก็จะเป็นท่าเรือ ซึ่งตรงนั้นก็จะมีชายหาดโคปาคาบาน่าที่ทุกๆคน มาท่องเที่ยว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่นี่ เราจะเห็นได้ว่า อากาศคล้ายบ้านเรา มีต้นไม้ไผ่
อ่า
เรียงราย ประดับเป็นเป็นธรรมชาติ
นึกถึงอ่า นึกถึงต้นไผ่บ้านเรา
ครับ มองไปก็จะเป็นเห็นวิวภูเขาเต็มไปด้วย สิ่งที่ ธรรมชาติได้รังสรรค์ไว้ให้พวกเราเห็น วันนี้เราได้มาที่นี่ผู้คนได้ให้ความสนใจกับเรามาก ในการถ่ายรูปขอถ่ายรูปต่างๆ สอบถามเรามาจากไหน วันนี้พระธรรมของพระพุทธเจ้าที่พวกเราได้นำมาติดตัวในการดำรงชีวิต ก็ได้มาถึงที่นี่ ก็เดี๋ยวไปชมเมืองกันว่าเป็นอย่างไร พระมหาดำรงก็มากับเราแล้ว อ้าว พระมหาดำรงเป็นยังไงบ้าง
ก็ ก็เจริญพรนะคุณโยมนะวันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็น วันดีวันหนึ่งเนาะที่ พระธรรมทูตสายต่างประเทศที่อยู่ในนครนายกเนาะก็เป็นหนึ่งเดียวในนครนายกนะที่ได้มีโอกาสได้เผยแผ่ธรรม มายังประเทศบราซิลเนาะก็ขอให้ญาติโยมมีความสุขกันดูชมธรรมชาติเนาะข้างๆไป
นี่นะครับ วิวจากบนเขา ที่รายล้อม ไปด้วย สิ่งที่ธรรมชาติรังสรรค์ไว้ ผู้คนก็เดินทางขึ้นมาเที่ยวพักผ่อนกัน จำนวนมาก ความงดงามของที่นี่ก็อย่างนี้นะครับ
Hello hello
ก็ขอจบไป
bye bye
นี่นะครับ ผู้คนได้มาท่องเที่ยว
Hello for you.
For you For you
Goodbye, goodbye, goodbye.
Good boy handsome boy
Hello, hello, goodbye. Asha ah, smiley.
Ih, pra tirar foto, ih, pra tirar foto com ele. Aí, quer tirar foto com você? Ih, pra tirar foto.
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวมี
Feliz?